เรียบร้อยทุกคนหมด หมดรอด
Sorry ass D J.
Yo what's up สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ผมบังเอียดเซียนว่าวลัก วันนี้บังเอียดเซียนว่าวลัก จะมาขโมยว่าวปะชายบังมา เอฟ ซี นี่ เป็นว่าวหลาใบดึงเป๊ก นู้นเดี๋ยวบังเอียดจะให้ดูนะบังหมัดกำลังวัดกีว่าวหลาใบตัวโปรดของแกอยู่เสียงว่าเหลืออีกห้าหลักล้างกีเลยไปเลยนะหนู เอฟ ซี บังหมัดวิ่งอยู่นู้ นู้ จะเป็นลมแล้ว เอฟ ซี เออแดดร้อนหนัก ดูดูนู่ปะชายทุกคนเจ้าของว่าวตัวนี้นี่ นู่แล้วก็บังจาสตอรี่ นู่ นู่บังหมัดจะโยนแล้วบังหมัดวิ่งออกมาแล้วแต่ว่า บังหมัดอย่ายอมกันเลยบังหมัดอย่ายอม อ๋อยังไม่ยอมเดี๋ยวเราเอาตัวนี้ไปแข่งกับของหมัดไป เดี๋ยวไปดูกันว่าจะสู้ของหมัดได้ไหมไปไปไปครับ
ได้ล้านเกแล้ว
จริงเหรอ
เข้าไปดูในช่องบังจาเลย
เว้ย ตอนบังเอียดหลา เอฟ ซี เออบอกว่าล้างเกหลาดู เดี๋ยวบังเอียดจะพาของป้าชายไปล้างเกของหมัดไปทุกคนไปลุยกันเลยไป ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปหยิบว่าวกันเลยไป ตัวนี้แหละทุกคน เดี๋ยวบังเอียดจะพาของบังเอียดไปล้างของหมัดอีกหนึ่งหมัดเหลือว่าเหลืออยู่ห้าขั้น เดี๋ยวมาดูกันว่าว่าวหลาใบดึงเป๊กจะสู้ว่าหลาใบไม่ดึงเป๊กได้ไหมสามตัวนั้นเป็นไงสองตัวนั้น ขึ้นแล้ว บังจ้าบังหมัดร้อนบังเอียดไหม
ฮะ
ร้อนบังเอียดไหม
ไม่ร้อน
อุ้ยโรย
ร้อนนะแต่ว่าไม่ร้อนแต่ร้อน
บังหมัด แต่ว่าเกของบังหมัดนี่ตรงนี้ตรงเป๊กนะโหดนะ ล้างเลยเหรอ
ล้างเดี๋ยวล้าง
เว้ย
ไม่ธรรมดาบอก
โรย ห้าบังเอียดลืมเอาเชือก
ฮะ
มีพยานบังเอียด
มันมีคลิปเป็นพยาน
ได้ได้โอเคโอเคเดี๋ยวบังเอียดไปเอาเชือกก่อนนะคนนั้น
ไปเอาเชือกมา
บังเอียดลืม เอฟ ซี โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะ ว่าของป้าชายดึงเปกจะสู้ของบังหมัดล้างเกไม่ดึงเปกได้หรือเปล่า เอฟ ซี เหรอ บอกเลยป้าชายบังเอียดลืมเชือกไหนอะเชือก นี่คุณเจ้าของว่าวหลาใบดึงเปก อืมป้าชายคิดยังไงถึงทำหลาใบดึงเปกครับ คิดว่ามันอาจจะแทงมันอาจจะแทงสู้ได้นะ
เออทดลอง
ทดลองทดลองโอเคทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าดึงเปกไม่ดึงเปกแบบไหนมันจะสุดกว่ากันนะ หนูมาแล้วทุกคนของมัน นู่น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  มาแล้วสู้ของมังใจไม่ได้เชื่อมังเงียเถอะ ของมังใจสดกว่า เอฟ ซี เออ เดี๋ยวมังเงียจะตั้งไว้ที่เกนะให้น้องๆได้ดูนะมังจ่านะ
เออตั้งไว้ที่เกเลย
โอเค
ออกมาแล้วมาเรื่อยๆมาแล้ว
ว่าหมดเกไหมนะมังจ่านะ
ว่าวอินตาลี อินตาลี
โอเคตรงนี้แหละไม่ไม่ไม่ตั้งฝั่งนี้ดีกว่า
โอ้ลาว
ตั้งฝั่งนี้ดีกว่า
ปาเกวิ่งเลย
มังจ่าตั้งฝั่งนี้นะ
เออได้
ตั้งช่องมังจ่าเลยสิ โอเคครับผม เดี๋ยวนี้มันขึ้นหน่อย นี่ได้ออกได้เลยนะ
ไม่ถึงแก้วมาตัวนี้
เดี๋ยวผมไปอยู่ท่านเอง
เออ แต่มันขึ้นหนัวปักลงมาแล้ว
ได้ตัวเดียวเลยนะ
ได้ตัวเดียวเลยที่ผ่านเกณฑ์อยู่ตอนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้เอียงนิดนึงเลยจ้ะ
เออได้ได้ได้
เอาไปได้ ถือกดไว้เซไว้ใต้เกียร์นะ
บังเอียดเป็นผู้ท้าชิงเหล่าดังว่าวันนี้
ไอ้เบอร์เบอร์ โอเคไป
บังเอียดเป็นผู้ท้าชิงเหล่า
เออตาจริงแล้วตัวนี้เหรอ
มัน สองคลิปเลย บังเอียดมาตั้งหน้าเกเลยเหรอจริง กล้อง จุกรู
จ้าภาคกันไปเงี้ยกัน
ได้ได้ได้ มา เอฟ ซี ของบังเอียดนะมาเลยว่าเนี่ยแข่งกับกองหมัด ว่าผังเปลี่ยไหมว่าบังเอียดจะได้กี่ กี่ขั้น บังเอียดเป็นผู้ท้าชิงแล้วนี่แข่งกับบังหมัดเห็นว่า โอ้ปากของเครื่องเลยเรารอจริง <laughs> ตั้งเครื่องเราตั้งเครื่องบังเอียด
พ่อพ่อหมดแล้ว
เอาแดงกับขาวแดงกับขาวลองดูดิ
เออ
ของบังเอียดแดงนะของบังหมัดขาว พร้อมๆกันเลยพร้อมๆกันเลย
ปลอมกันเลยปลอมกันเลย
พร้อมๆกันเลยมาดูมาแล้ว
เอา
ขึ้นมาแล้วของหมัดควันมาแล้ว ของบังเอียดขึ้นเสื้อดิ่งมาแล้ว เอฟ ซี เออ ของเอียดม้วนแล้ว เอฟ ซี เออ ไม่ม้วนไม่ม้วนขึ้นหลบลูกของหมัดไปไหนนัว
ไปไหนอะนู่
ของหมัดไปไหนนัวบ้าลมแล้ว โดมไปป่าโดมแล้วของบังเอียดนี่อยู่ตรงนี้เลยของเอียดบินลงมาแล้ว ลมไม่รู้ไปไหนหมดดิ นู่นของบังเอียดอยู่นี่ของบังหมัดอยู่นู่น ของหมัดยังขึ้นอยู่เลย เอฟ ซี เออ ของหมัดขึ้นอยู่เลยของของบังเอียดนู่นขึ้นลงขึ้นลงอยู่ เอาหลบมาแล้วหลบมาแล้วของหมัดหลบมาแล้วของบังเอียดนี่ยังอยู่ใต้นี่เลย ร่อนลงมาแล้วของบังเอียด เล่นเล่นดีวะ ของหมัดอยู่ตรงนี้เลยพันปลื้อลาวหมัด เล่นลมต่ำแล้วของหมัด รับลมจะแล้วหมัด <laughs> ไม่ใช่ลาใบแล้วเอานกแล้วนั่น <laughs> เรียบร้อย <laughs> ของหมัดขึ้นไม่ลงแล้วนู้เอาลงแล้วไม่ลงขึ้นหลบแล้ว เอาอยู่ในเวลาเลยหมัดอยู่ในเวลาเลย <laughs> หางแอกเออ ขึ้นหลบแล้ว
มันมันมันไหวมันมันมันบังคับไม่ได้เลยตายแหกเลย
อืม ทีแรก เอฟ ซี บางเหยียดเออ
เอา
เอาหนูก็บางเหยียดอ้อยแล้วนู
เอาถึงแล้ว
ขอขอบางเหยียดอ้อยแล้วนู
เอาพ่อ
ขึ้นนิ่งนะไอ้ ว่าวลาใบปีกนกนี่ เอาปล่อยมาเลย เดี๋ยวขึ้นถุงเลยนี่เบอร์เนาะ
เออ
เอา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 ม้วนทีเดียวใช่ไหม ขึ้นหลบมาแล้ว
มันแก่งรับร้านนั้นนี่หว่านี่
อืม
สวยเน็ตเองครับเนี่ย
เด้งเข้าไปปานั้นเลยเลยเตีย
เออ
อันอี ลมมั่วเลยกะลมไม่ถูกเลย
มันพื้นว่าใจ
มันแก่งยี่เรื่องเด็กเดียวไม่จะปนาน
อ๋อมันมัน สงสัยจะออกลูกแล้วจะออก
เสื้อออกเสื้อออก
จะออกลูกแล้วเจียว ทุกคน
เออ
มึงเห็นได้เลยนะ
เสื้อออกรุ่นแล้วเหรอ
นี่ทุกคนเดี๋ยวมึงเห็นให้ดูนะนี่ จากผมว่าบอกว่าเสือออกรูดเสือออกรูด เป็นไงลูกพี่ตัวนี้ เสือออกรูดใช่ไหม
รูดรูด
ขึ้นดีแต่แต่ไม่พ้นลูกพี่นะ หรือว่าลมไม่มีลูกพี่
ไม่มีลม
ไม่มีลมแต่เราจะเป็นลมแล้วใช่ไหม
เออ
สวย
โดนจะเป็นลมแล้ว
นั่นแหละมันพอโดนลมมันจะขึ้นนะใจ
เออ
อ่า
มาตั้งติเกเลย
นี่ทุกคนเลยนี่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  นู่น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 
มันไม่ยอมนะ เอฟ ซี รู้
โอ้โหเตะแล้วป้าใจอือ ฮะป้าใจกี่บอลลักเร็วป้าไปกี่เร็ว เอาได้ไหมวะ ฮะพลิกเร็วสิของมันมาแล้วตัวนี้
มัด
ดูดูแรงของมันล้างเกมอะไรดิ
ตาล้างมันอยู่ตัวนี้
นั่งเลย
เจ็บบังเหยียดพันอยู่
มาป้าป้ามาทางนี้ก่อนเจ็บป้าป้าเราจะมาทางนี้ก่อน โอ้โหขาดนะ ขาดแล้วของป้าใช่ไหมของป้าขาดแล้วใช่ไหม
ติดลมบนอยู่เลย
ขาดแล้วขาดแล้วป้าเออ
ขาดอ่ะ
มันสู้ของมันไม่ได้ของมันเชือกต้นวะเดี๋ยวมึงขอขอเช็คให้ โอเคทุกคนสรุปเลยใช่ไหมจ๊ะ
เออได้ ฮะ ไม่ได้เกือบไป
อ๋อเริ่มจากอันนี้เลย
เออ
โอ้โหหนักนะ
ขนาดเริ่มเริ่มต่ำแล้ว
ของมึงเงียบเป็นไง
ของมึงเหยียดขึ้นขึ้นเหมือนว่านก
หมุนผางเปียอยู่ที่เดียวเฉยโอเค มึงเหยียดยกมังหมัดแบบเงียบๆนะอย่าให้มังหมัดรู้หนึ่งกันไอ้คนนี้คือ
มึงเหยียดยมแล้วด้วยตีนู
ผางเปียที่เดียวพอนะ เอฟ ซี ว่ามึงเหยียดขึ้นดีไหม
เดียว
สวยจริงไป ได้ได้เดี๋ยวปลดได้ครับป้าใจโอเคมาทุกคนเดี๋ยว เงียจะปลดเชือกนี้ก่อนนะทุกคน มาทุกคนมา
ของปลาดู
หัดมาป่ะ
บังมาด
พี่ลานทำไรพี่ลาน ทำได้นี่
มันแล้วป้าใจ
เดิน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 ตามใครอยู่นี่ เออ ว่า
เกียนไม่ทุกหนึ่งเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวมันพอป้าใจเนาะเฉียงเนาะ เดี๋ยวมันเร็วๆดูเรื่อง อ๋ออันนี้คดเลยนั่นประมาณเนาะ ป้าใจอันนี้คดกันนะ คดเลยทุกคน เพราะว่ามัน
ไปไปตีช่อนตรงไหน
อ๋อเนี่ยตีที่ว่าวอยู่แล้ว
ที่ว่า
เอาปลาเบ็ดมาตีว่าว
เอาปลาเบ็ดมาตีว่าว
มันเอาล็อกมันเลย ว่าเราไม่ได้ทำว่าววันนี้เรา
ตัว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 เอียดนั่นเลยตัวเอียด
ไม่ไม่ตัวเอียดไม่รู้เอาตัวของป้าชายเลย
ตัวนั้นขึ้นทิ้งนั่นตัวว่านุกกันหนึ่ง
อืมไม่รู้
ฮะ
บังหมัดเราจะเป็นลมเอฟซี
นี่เป็นลมพอก่อนมาเดี๋ยวให้บังเอียดถ่ายถ่ายคลิปของ
ทุกคนทุกคนบังหมัดมาแล้วเราต้องไปก่อนเร็วๆเนี่ยบังหมัดตอนนี้
ของปะ
นี่ให้ดูว่าวก่อน
เนี่ย เออแต่งก่อนแต่งก่อนบังหมัดได้แล้วไม่ปลือเดี๋ยวล้างเกแล้วทีนึงเอาแหกแล้วนู่นบุ
เอฟซีวิ่ง วิ่งไปเอาเสื้อมาทีวิ่งไปเอาเสื้อมาทีที่รถบังเอียดไป เดี๋ยวมึงเอียดเอารางวัลให้บังหมัดก่อนนะเดี๋ยวว่าล้างเกนะ
เออได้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 รางวัลล้างเก
อืม
บังหมัดได้รางวัลล้างเกสวยบังเอียดให้เชื่อ
สุดยอดไปเลยเสื้อยูทูบบังเอียดลาวนั่น
เชื่ออยู่ทุก
เพื่อยูทูบบังเอียด บังหมัดไม่ดังจริงไง
รุ่นแรกกันรุ่นแรกสามพันแปดดู
ไปวิ่งไปเอามาบังเอียดไป
จริงเหรอ
เนี่ย เอฟ ซี เอฟ ซี บังเอียดยังครับทุกคน มึงจ่ายอยู่นี่มึงจ่าย
เห็นเขียนว่าล้างเกจังว่า
มันมัน ทุกคนเอามาเสื้อ
รางวัลล้างเกให้บังหมัดจังว่า
รางวัลล้างเก
ผึ่งผึ่งให้สวยบังเอียด
ปึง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 มันมีชื่อบังเอียดกันเลยมันยูทูบบังเอียด
มันมันให้เห็นเรื่องบังเอียด
โอ้ย
เป็นรุ่น limited ตัวนี้บอกเลยว่า หนูประจ่ายตามผมมาดู
เดี๋ยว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 
ฝั่งนู้นมึงมาฝั่งนู้นฝั่งนู้น
โอ้ผมมีการมอบเสื้อให้รางวัลล้างเกถึงว่า
ทุกคน รางวัลล้างเกทุกคนน้องหมัดนั่ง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  นั่งนั่งนั่งเดี๋ยว
ฟังหน่อยบังหมัดทำไม่ถูก
เอาเอามั่วตัวหมดเอาอะไรคนมอบ
เอาฝั่งนี้ก่อนก็ได้เอา ฝั่งนี้ล้างเก limited
เออล้างเกบังเอี้ย
โดช่องมังเอียดอยู่ได้มา
อ๋ออยู่
นี่ทุกคน
อันนี้จ้องมา
ล้างเกก่อน
ล้างเกก่อน
ไม่ได้ไม่ได้มาจ่ายขึ้นอยู่โอเคทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้มึงเห็นด้วยมึงหมัดล้างเกแล้วมึงจ่ายยังไม่ล้างมึงเห็นล้างขี้แล้วสวยเจ๋งเป้งเลยทุกคน
มาได้เชื่อแล้ว
ของป้าใจเอ้ามึงหมัดเอาไป
ไปก่อน
เอาเอาเลยป้าใจขึ้นมา เฮ้ย
ไม่ยอมถึงว่านุ่ง
มาแล้วทุกคนของป้าใจมาแล้วเดี๋ยวดูคนดูของป้าใจก่อนนะ
เอียงเลยเอง
มาแล้วคน มาแล้ว
ตัวตัวหมดเลยคลิปก็ไปตัดเก้าอย่างเดียว
มาแล้วคน มาแล้วคนดูนะเฮ้ยทุกคนดูนั่งไว้ลูกพี่นั่งไว้นั่งไว้ ทุกคนมาแล้ว
โอเคของเราไปตัดตัวเรา
มาแล้วทุกคนดูเกนะ มาแล้วทุกคน
หมด
เรียบร้อยทุกคนหมด หมดรอด
หมด
อย่าบอกใครเอฟซี
เอาไปเอาตัวนู้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตัวนี้ลงให้ป้าใจก่อน เดี๋ยวคุณ หมดรอดไปไปไปรอดอะไรคิงแล้วไปไป
ไม่ไม่ต้องใช้
ไม่ต้องใช้
ไม่ใช่